Kia Grand Carnival นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อย่างแรกติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อน นะครับ ชุดคานขวาง thule wingbar ขาจับ 753 ชุด kit ตรงรุ่นไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ ตัวกล่องเป็น thule motion xt xl นะครับ ตัวนี้ใบใหญ่นะครับสำหรับเดินทาง เป็นครอบครัวนะครับ ครับ สวยงามนะครับ ไปดูใกล้ๆนะครับ ตัวกล่องนะครับ เปิดได้2ด้าน มีกุญแจล็อกกันหายนะครับ อันนี้เป็นชุดคานขวานะครับ thule wingbar black นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดขอบคุณครับ